สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจริญพานรีวิว มาดู Honda ตัวท็อปกันบ้างนะคะ คันนี้เลย Honda City ปี สองพันสิบแปด นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เอส วี นั่นเองนะคะ เรามาดูในส่วนของหน้ารถกันนะคะ ไฟหน้ารถนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี มาพร้อมไฟตัดหมอก แถมยังมีไฟ Daytime Running Light มาให้อีกด้วยนะคะ ซึ่งเป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันนั่นเองนะคะ มาดูกระจังหน้ากันนะคะ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ด้านหลังนะคะมีกล้องให้ด้วยนะคะ แล้วก็คิ้วฝากระโปรงท้ายเป็นแบบโครเมียมด้วยนะคะ Honda City รุ่นนี้นะคะ เป็นตัวท็อป แน่นอนว่าชุดแต่งรอบคันเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อนะคะ ล้อก็เดิมๆจากศูนย์เช่นกันค่ะ เราไปดูด้านในกันเลยค่ะ เรามาดูข้างในรถกันเลยนะคะ ด้านในนะคะตกแต่งด้วยโทนดำตัดกับสีเทานั่นเองนะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมทั้งคันเลยนะคะ มาดูในส่วนของคอนโซลหน้ากันค่ะ พวงมาลัยนะคะเป็นแบบ multifunction นะคะ มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็มีปุ่มรับสายปุ่มวางสายอีกด้วยนะคะ ในส่วนของหน้าจอแสดงผลนะคะ เป็นดิจิตอลกึ่งอนาล็อกนะคะ มาดูในส่วนของคอนโซลกลางกันนะคะ ชุดเครื่องเสียงนะคะ เป็นระบบสัมผัสนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับ ยู เอส บี ได้นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อกับบลูทูธกับสมาร์ทโฟนได้ทุกรุ่นเลยนะคะ ระบบแอร์นะคะ เป็นระบบออโต้นะคะ แล้วก็เกียร์นะคะ ก็เป็นออโต้เช่นกันนะคะ คอนโซลกลางตรงนี้นะคะ ก็สามารถวางแก้ววางเอกสารได้นิดหน่อยนะคะ คันนี้นะคะ ราคาผ่อน เก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ หากลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่เพจรถยนต์มือสองเจริญพานรัตนสินค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถทักมาได้ที่เพจ Facebook นะคะ รถยนต์มือสองเจริญพานรัตนสิน หรือว่าจะเป็น ไลน์ แอท CPRS ค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะเข้ามาชมรถด้วยตัวเองนะคะ สามารถเดินทางมาได้ที่ถนนทหารอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี บริษัทเราจะตั้งอยู่ที่ตรงข้ามกับศูนย์รถยนต์โตโยต้าจังหวัดอุดรธานีค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดทุกการอัปเดตของเราสำหรับวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ